ชื่อยูรินนะคะ
ครับ
พี่แท่งสู้ๆนะคะ ตีได้ก็พอนี่ พี่แทนไว้คือลงหลุมเลย ทีเดียว พี่แทนไว้คือลงหลุมเลย อุ้ยไม่ค่ะ
แวบแล้ว
อุ้ยไม่ค่ะ
แวบแล้ว
ไป
หลวงพี่
ไม่ได้ตี 4-5 เดือน
หลวงพี่บอยนะฮะกลับมาจากวงการกอล์ฟแล้วพวกเรากลับมาวงการกอล์ฟอีกแล้วโอ้โหนี่หายไปนานเลยตีกอล์ฟกันไหมแฟนคิดถึง
กำลังเลี่ยมพระแขวนพระมาเต็มไปหมดแล้ววันนี้มีของดี
ไหนแขวนอะไรมาโอ้นี่มาด้วยความมั่นใจ
วันนี้มีของดี
เหรอ
นี่
นี่คืออะไร
อันนี้คือแมงผู้คำพี่แท่ง
โอ้ห้อยแล้วนะใจเฮงๆ
นี่ วันนี้ต้องเอาหลุมละ500พี่แท่ง เอาเงินเอาเงิน
อุ้ยโหดเว้ยกลัวว่ะ ของขลังตัวเบ้อเร่อเลย <laughs> กลับมาแล้วครับตีกอล์ฟกันไหมนะครับนะฮะ EP นี้นะครับ ก็มาบุกกันที่สนามกรุงกวีรังสิตจะพามาชมสนามที่บรรยากาศนะฮะธรรมชาติร่มรื่นสวยงามมากเลยนะครับแล้วก็นะฮะเช่นเคยเราก็จะมีการ challenge กันนะครับวันนี้แขกรับเชิญของเรานะฮะจากทางบ้าน2คนนะครับกฎกติกามารยาทวันนี้อยากจะตัดเหลือแค่หลุมเดียวรู้เรื่องกันไปเลยใครชนะคือชนะไปเลยนะครับของรางวัลนะพร้อมแล้วนะฮะวันนี้ของมาจากนะฮะเลอบอนขอบคุณเลอบอนมากนะครับ
ตอนนี้เราอยู่กับผู้ที่ดูแลสนาม
รายงานตัวชื่ออะไรครับ
ชื่อธัญรัตน์สุคุ้มค่ะ
หน้าที่คือ
เป็นเซลล์ในสนามกอล์ฟกรุงกวี
อ๋อ
เอาละครับวัน
ค่ะ
เซลล์
นี้เซลล์มาพูดเองเพราะฉะนั้นนะฮะ ราคาพิเศษนะครับเพื่อนๆนักกอล์ฟครับที่กรุงกวีหลายคนได้ยินชื่อนี้แต่ไม่เคยมา
โปรโมชั่นในช่วงนี้นะคะ วันพุธค่ะจะเป็น SportDay ของทางสนามกอล์ฟกรุงกวีนะคะ
SportDay ครับผม
ครับ
กรีนฟรีจะอยู่ที่ 1,000 บาทค่ะ
ฮะ
แคดดี้ 400 รถกอล์ฟ
ครับ
700 ค่ะ
2,100 บาท
ครับ
ถูกต้องค่ะ
นะครับนะฮะสนามสวยงามนะครับ
ผมบอกเลยอาหารที่นี่เด็ดมาก
ครัวรังสิต
นี่ครัวรังสิตครับต้องบอกเลยว่าต้องรีบมากัน
ฮะ
ตามจริงว่าขายเฉพาะวันพุธอย่างเดียวเหรอ
ก็จะมีในส่วนของโปรโมชั่นนะคะตอนนี้กรีนฟรีนะคะ
ครับ
ครับ
1,000 บาท
อืม
ได้ 1 แต้ม
ครับ
ก็
อ๋อมีวิธีสะสมคะแนนด้วย
ถ้าเป็น ใช่สะสม
อืม
แต้มนะคะถ้า 15 แต้มได้ weekday กรีนฟรี 1 ครั้งค่ะฟรี 1 ครั้ง
อ๋อให้ครบ15 แต้ม
อ๋อแสดงว่าถ้าเรามาใช้บริการเป็นประจำ
15 แต้ม
ครับ
นะครับนะฮะ 1,000 บาท
1,000 บาท
นะฮะก็จะได้สะสม1คะแนน
ค่ากรีนฟรี ถูกต้องค่ะ
ครับ ทุกครั้งที่คุณมาตีนั่นก็คือคุณจะมีแต้มอยู่ตลอดเวลา เอาแฟร์นะ
อุ้ยคล้ายๆเติมน้ำมันเลยนะ
แฟร์นะ
ดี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 
เออดีดีดี
ค่ะ
นะฮะใครที่บ้ากอล์ฟชอบเล่นกอล์ฟอยู่แล้วทุกวันนะครับนะฮะมาเล่นที่นี่เนี่ยเล่นครบนะฮะ15 แต้มก็ได้1ฟรี
ถ้าตัดในส่วนของ weekday ไปแล้วสะสมใหม่เป็น 30 แต้มนะคะ
ครับ
จะได้ weekend
Weekend คือ
ก็คือเสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์ค่ะ
คุณได้เวท
ตีเสาร์อาทิตย์ฟรี
อ๋
ค่ะถ้ากรีน
ถ้า
อ
ฟรี
30คะแนนนะ
เออ
ถ้า30แต้มนะถ้าตี15แต้มเนี่ยจะได้จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์
ครับ
แขกรับเชิญของเราครับสองท่านนะครับโบนัส
สวัสดีค่ะ
แล้วก็ย
สวัสดีค่ะ
ู
สวัสดีค่ะ ชื่อโบนัสนะคะ
ครับผมตีกอล์ฟมากี่ปีละ
ตีกอล์ฟประมาณสัก3 ปีค่ะ
ก่อน
อะไรที่แบบหลงไหลทำไมถึงอยากมาตีกอล์ฟ
อาจจะเป็นเพราะว่าเวลาที่ตีแล้วทำท่าสวยแค่นั้นค่ะ รู้สึกว่าโอเคแล้ว
อ๋อ กีฬากอล์ฟเนี่ยท่ามันสวย
ต้องท่าสวย
ท่ามันสวย
เรื่องเครื่องแต่งกายแล้วมีส่วนไหม
มีส่วนค่ะ แต่ส่วนมากหนูจะเน้นแบบอุปกรณ์ accessory อะไรอย่างเงี้ยที่แบบใช้แบบพวกทีต้องน่ารัก ลูกจะต้องสีชมพูต้องสวย
ไหนทีสีชมพูอยู่ไหนหัวใจเมื่อกี้เนี่ย
เมื่อกี้เห็นทีเขากูนึกว่าแทมเพลต
สกอร์ที่ดีที่สุดเลยในชีวิตตีมา3
ใช่ค่ะ
ปีนี้
เคยได้ 104ในหมุดแดงค่ะ
18 หลุม อ่ะอีกหนึ่งคนน้องยู
นี่
สวัสดีค่ะ ชื่อยูรินนะคะ
ครับ ครับ
ตีกอล์ฟมาประมาณ 5 ปีแล้วค่ะ
โอ
ใช่ 5 ปีแล้วใช่
้ สกอร์ที่ดีที่สุด
ประมาณ 95
เฮ้ย
โอ้ ย
ประมาณนั้น
แจ๋วอ่ะผู้หญิงตีกอล์ฟต่ำกว่า100นี่สุดยอดเลยนะ
ไอตัวนี้ สุดยอดมาก
เพราะว่ามัน make money อะค่ะ
ไอ้ที่สำคัญนะนี่บรมครู
สำคัญ มัน ต้องเริ่มจากการนัดแนะนัดกวนก่อน
น้องๆครับโกบอยจะบอกเลยนะคำว่าครูน้อยไปถ้ามีแท่งนี่ต้องใช้คำว่าบรมครู
ไม่ใช่จะมาแข่งกันในสนามนะ
ยอมครับโกบอยบอกเลยว่าเทปนี้สนุกแน่นอนเพราะว่าสองสาวนี่พูดเก่งกันมากๆเลย
ไม่ต้องห่วงนะฮะ
ไม่กลัวกล้องกันเลยครับ
เก็บสีสันสดใสมาฝากนะครับวันนี้เราอยู่ที่กรุงกวี
ครับ
ขอบคุณกรุงกวีด้วยนะฮะดูแลค่าใช้จ่ายให้เราทั้งหมดเล
ขอบคุณมาก ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ย นะครับใครมีโอกาสหรือว่ายังไม่เคยมานะครับอยากให้ลองมานะครับกรุงกวีนะฮะสนามโอเคนะ
สวยมากค่ะ สวยมาก
ครับนะฮะเงียบสงบนะครับเหมาะสำหรับการฝึกซ้อมมากเลยนะฮะนัดเพื่อนมาเล่นได้เลยอยู่รังสิต
ได้เลย ครับ
คลอง 5นี่เอง
ไม่ไกล
ไม่ไกล
แต่วันนี้พี่แท่งเอาของรางวัลมาทำให้สาวๆเนี่ยรู้สึกว่ามองตาไม่ปิดเลยโอ้
มีดิ เลบอน
โอ้อยากได้ <laughs> อยากได้
ไม่ล่าสุด
เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย
สวยมาก
คอลเลกชัน
เอาเว้ย
ขอเลยได้ไหมคะ
นี้ครับผมนี่สุดยอดเลยนะฮะ
โอ้โห
เยี่ยวนี
เฮ้ยสวย
ขอแล้ว
่
อ่ะเอาละดูขอใครอยากได้
หนูขอ
ผู้ชนะจะได้ถุงนี้นะครับไปเปลี่ยนใหม่สำหรับต้อนรับปีใหม่เลยนี
โอ้ยขอบ่คุณค่ะ
ใจเย็นๆเดี๋ยวก่อนดิ
อ๋อยัง
ต้องชนะก่อนเดี๋ยวเราจะแบ่งทีมกันอยู่
โอเค
วันนี้มีกติกา
ข้างโกบอยคนหนึ่งอยู่พี่แท่ง
โอเค
ใช่
คนหนึ่งบริษัท The Coffee Bean นะครับ Roasting จำกัดนะครับมอบนะฮะกาแฟใช่ไหม
ครับ ให้สำหรับแขกรับเชิญ
แขกรับเชิญทั้งคู่นะครับนะข้างในเป็นยัง
3 รสชาติเลยฮะ
ขอบคุณค่ะ
ไงดูดิ นี่เป็นกาแฟ
เป็นกาแฟดริปพิเศษฮะเอาไปคั่วนะ
เอาไปคั่วไป drip เองได้เลยนะครับแล้วมีลูกกอล์ฟด้วยป่ะ
ครับผม
ลูกกอล์ฟด้วยใช่ไหม
มีลูกกอล์ฟจาก TaylorMade จาก
โอ้โห
CCK ให้ด้วย
นี่ ลูกกอล์ฟนะฮะ
นะครับ
วันนี้นะ
จ้าแล้วก็มีหมวกจาก
นี่
TaylorMade ให้ด้วยนะครับ
ว้า ว
แล้ววันนี้นะครับใครที่สามารถตีพาร์
ได้ครับ
3นะครับเขาจะมี challenge 1หลุมนะครับใกล้ธงไม่ห่างคันธงหนึ่งนะ
สองคนเนี่ย
แข่งกันเลย รับไปเลยนะครับกล้อง
ได้ค่ะ
Garmin Approach Z30 1อันรุ่นใหม่เลยรุ่นใหม่เลย
ได้กามินเลย
รุ่นใหม่เลย
หนึ่งคันธงใช่ไหม
ไม่เกิน1คันธงฮะ
ก็คือเอาคันธงหลุมพาสามนั่นแหละวัดเลย
ครับผม
นะครับนะสองคนนะให้แขกรับเชิญเลย
ให้แขกรับเชิญแข่งกัน
นะ
วันนี้คาดหวังว่าจะตีให้ดีที่สุดเท่าที่เคยตีมาค่ะ เพื่อกระเป๋า เพื่อสปอนเซอร์ทุกอย่าง Garmin อะไรอย่างเงี้ยอยากได้มาก พี่แท่งสู้ๆนะคะ
หลุมนี้ยากมากค่ะว่าพื้นมันเปียกเดี๋ยวมาลองดูกันนะคะว่าจะได้หรือเปล่า ตีได้ก็พอนี่พี่แทนไว้คือลงหลุมเลยทีเดียว อ้าวพี่แทนไว้คือลงหลุมเลย อาจจะต้องหลายทีค่ะ หมดไปแล้วค่ะทั้งหมด1กล่องทั้งที่หลุม3เอง
ผ่านมาสี่หลุมแล้วพี่แท่งเห็นแววใครบ้างครับที่จะคู่พี่
ไม่มีใครเป็นแววเลย
เห็นแล้วก็จะมีสองคนนี้นะฮะจุดเด่นก็จะต่างกันนิดนึงนะฮะ
แล้วโบนัสก่อน
จะ โบนัสเหรอโบนัสน่าจะเป็นเรื่องของ แหม แต่เอาจริงๆนะเหมือนยูเนี่ยเขาจะแบบเหนือกว่านะนิดนึง
นิดหนึ่ง
เขาจะตีแข็งแรงกว่า
โบนัสจะใช้กำลัง
คือประสบการณ์ใช่ประสบการณ์ในการเล่นกอล์ฟสูงกว่าพัดดี ให้ลายดีแล้วก็นิ่งไม่โบนัสนี่จะแข็งแรง
แข็งแรง
ตอนนี้กำลังหาแบบอะไรอะหาจุดอยู่
หาความเด่นของแต่ละคน
ไม่ใช่เขากำลัง warm อยู่คือถ้า warm สัก 4-5 หลุมเนี่ยผมเชื่อว่าเดี๋ยวเขาจะเจอละ
พี่แท็กบอกว่าใครแพ้ชนะ ไม่ซีเรียส
ฮะ
พี่แท็กจะมีบัตรกำนัลให้ไปกินหมูกระทะเหมือนเดิม แต่ว่าโดน
อยู่ในน้ำ ทำดีๆเพราะเราเป็นดาราอย่าลืม
วันนี้ไม่รู้นะฮะจะออกหัวออกก้อยนะครับกรุงกวีนะครับเลือกหลุม16ในการแข่งขันหลุมเดียวรู้เรื่องเลยนะฮะ จะได้ดูกันไม่น่าเบื่อนะไม่นานแป๊บเดียว
เริ่มเลยนะคะดาราต้องเป็นอย่างนี้
ใจนะ
เดี๋ยวน้องไปตัดต่อตอนที่ลง เดี๋ยวน้องไปตัดต่อตอนที่ลงเฮ้ย เป็นไปได้ไง
ดาราต้องเป็นอย่างนี้
ความหวังนั่งน้ำตาริน
เฮ้ย
นี่มากรุงกวีครั้งแรก
ครั้งแรกเลยค่ะ สนามนี้ค่อนข้าง challenge มากๆน้ำซ้ายขวาทุกหลุม
<laughs>
ทุกหลุมเลย
ค่ะ สนามที่อยากไปที่สุด
ตอนนี้เหรอคะ
ใช่
อยากไปที่ Black Mountain ที่หัวหินค่ะ
ยังไม่เคย
ยังไม่เคยเลยค่ะเห็นเขาว่าดีมากแล้วสวยด้วย
โอ้สวยนะสวยสวยดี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 เหล็กที่ใช้ตอนนี้เนี่ยชุดที่เท่าไหร่ละ
ชุดแรกค่ะแต่ว่า driver อันที่3แล้วค่ะ
อ๋อมีโมโหขว้างไม้ลงน้ำไหม
ใช่ ไม่เคยแต่ว่าเคยแต่ตีแล้ว
โมโหสุดทำไงอะ
อุ้ย หนูเป็นคนน่ารักไม่เคยโมโหใครเลยค่ะ
เอ้ยอย่ามันต้องมีอะไรเงี้ย
ไม่เคยโมโหเลยไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีเหรอ เออว่าสดใสมากเลยนะ
ใช่
เคยมาเล่นสนามที่นี่ไหม
ไม่เคยค่ะ นี่คือครั้งแรก
เป็นไงบ้าง ชอบไหมชอบไหม
ชอบค่ะ สวยแล้วมันก็ค่อนข้างยากตรงที่ว่าแบบมันเป็นแบบบีบๆหน่อย เพราะว่าซ้ายน้ำขวาน้ำอย่างนี้เลยอะ
วันนี้เตรียมจริงๆนะเมื่อเช้าเตรียมลูกมาเท่าไหร่นะ
เตรียมลูกมาประมาณ10 ลูก ตอนนี้เหลือ2มีให้หนูไหมคะ
<laughs> ตอนนี้คือเขาบังคับตัวเองนะเขาต้องตีให้ดีแล้วนะ
ใช่ต้อง
ถ้าออนให้1,000
รับสดๆเลย
โกบอยบริจาค500พี่บริจาค 500
เป็น 1,500
ได้ค่ะ
1,000 เดียว
<laughs>
เฮ้ย
ดีดี
เออโอ้โห สวยว่ะ
ดี
ทะลุปะเนี่ยทะลุปะเนี่ย
พอแล้ว
เฮ้ย
พอแล้ว
เฮ้
โอ้
ยรอดไป
ยโอ้ย
โคตรดี
ดีมาก
ดีมาก
เกิดอะไรขึ้นมานี่ดิ
ตั้งนานไม่ตีอย่างนี้
มันทะลุ
มานี่เกิดอะไรขึ้นเราเลือกเหล็กผิดหรืออะไรระยะเนี่ยคนดูที่เหล็กอะไร
คือปกติเหล็กเก้าหนูตีได้100แต่ว่าพี่เขาบอกว่า90แต่กลัวตกน้ำก็เลยไม่ใช้ pitching
อันนี้คือเขายืนกดดันกันแบบนี้เหรอคะ
ใช่ฮะนี่เขามีการวัดนะครับเขามีการวัดลูกระยะ
เล็ง
บอกทิศทางเล็งทิศทาง
รู้ไหมว่าถ้าออนได้1,000
โอ้จริงเหรอคะ
ตาเหลืองเลยตาเหลือง
โอ้โห
ตาเหลืองเลย
จริงจังเลย
จริง
โอเค
ถ้าออนได้1,000
จัดไปพี่ยูริน
เอ้ย
อุ๊ย
ไม่ออนแล้วข้ามน้ำก่อน
ถอยไป
โอ้
เกิดอะไรขึ้นเอาวิเคราะห์หน่อยวิเคราะห์หน่อยพี่แท่งวิเคราะห์กับน้องหน่อยเกิดอะไรขึ้น
หลังลูก
หลังลูกนะ
หลังไปหน่อยใช่ไหม
มันไม่โดนลูกนะไม่คลีนนะ
ขอดูดิตีเหล็กอะไรเมื่อกี้ตีเหล็กอะไร
อันนี้ตีเหล็ก9ค่ะ
เหล็กเก้าเท่ากัน
เมื่อกี้เขาบอกระยะเท่าไหร่
ใช่ เออเขาบอกว่าประมาณ85แต่ว่าเราถอยหลังมานิดนึงไง ใช
กะว่าจะตีสักอยู่90
่
100
ใช่ค่ะ ใช่ประมาณ
เริ่มกันสักทีพี่แท่งเริ่มกันสักทีถึงเวลาแล้้ว
เย โอ้โหนะฮะต่อปากต่อคำนะครับนะฮะทั้งสอนทั้งสั่งทั้งรู้เรื่องมั่งไม่รู้เรื่องปวดหัวอยากจะกลับบ้านแล้วเนี่ย
เอาอย่างนี้ดีกว่าลูกศิษย์คนไหนเป็นยังไงบ้าง
ไอ้สองตัวนี้นี่โอ้ย
โอ้โหมัน
ไอ้น้องสองคนนี้มันจริงๆมาถึงนะฮะหลุมที่เราต้องแข่งละ
เก่งแต่ปาก ครับ
นะครับนะฮะซ้อมกันมาวอร์มกันมา14 15 หลุมแล้ว
ครับ
นะครับหลุมนี้คือหลุมที่16 พา 5ของสนามกรุงกวี
กติกาเป็นยังไงดีครับพี่ชาย
กติกานะครับนะฮะผัดกัน
ครับ
นะครับเสิร์ฟก็คือเดี๋ยวเอาผู้ชายเสิร์ฟก่อน
ผู้ชายเสิร์ฟไป
ช็อตต่อไปเป็นผู้หญิงสลับกันไปจนลงหลุม
ครับ
คะแนนออกมาใครดีที่สุดรับของรางวัลจากเลอบอลไปเลย
ผู้ชนะนะ
หนึ่งชุดใหญ่
ส่วนผู้แพ้ก็ไม่น้อยหน้าฮะ
ครับ
ก็เดี๋ยวเราจะมีกอล์ฟไพ่ให้เปลี่ยนค่ลิปผู้หญิงเลือกเปลี่ยนได้เลย
ใช มีคลิปของผู้หญิงนะฮะถ้าหมดอายุเมื่อไหร่ติดต่อมาเดี๋ยวเราจะส่งคลิปไปให้เลย
ถูกต้อง
นะครับโอ้ยราคาหลายพันนะ
โอ้6-7 พัน
ครับทำไปเล่นไปนะครับนะนอกจากนี้เรายังมีอันนี้ให้ทั้งคู่เลย
ครับกาแฟ
นะครับนะกาแฟนะครับจาก
เอาไปดิฟเอาไปดิฟ
Coffee Bean Roasting นะครับนะฮะ
ใช่แล้วเราก็มีผลิตภัณฑ์ของ TaylorMade จาก CCK Movement Center ให้นะครับไม่ว่าจะเป็นหมวกกอล์ฟและลูกกอล์ฟด้วย
ถึงเวลาเลือกทีมแล้ว
ครับ
เราจะเลือกกันยังไงดี
จากที่ฝีมือเอาจริงพี่แท่งกันเหนือผมอยู่แล้วแต่วันนี้น้องๆผมดูแล้วก็พอๆกัน เลือกหัวก้อยดีดไปเลยดีกว่า
อืม
ดีไหมดีไหม
ได้ค่ะ
ให้ลุ้นไปเลย
สู้กันไหวไหม
ไหวค่ะได้ค่ะ
ได้ค่ะ
ปากดีเลยตัวนี้
จริงเหรอ
พี่น้อง
ปากดีมาก
นี่
พี่น้องเอาไว้ทีหลังแล้วนะ
เขาหายไป 3-4 ลูกเอง
พี่น้องเอาไว้ทีหลัง
เราหายไปโหลนึงแล้วยังจะไหวอีกเหรอ
หมดแล้ว
แม่ง เดินไปหาน้ำแถวคลองอ่ะ
ลูกกอล์ฟ 12 ลูกหายหมด 9หลุม
หายหมดแล้วครับ
ตามไปหาบ่อน้ำ
ยังบอกจะไหวอีก
หาลูกแข็ง
ไหวแน่นะ
ซื้อมาใช้
เอางี้
อ่ะ
นะครับพี่แท่งนะจะคู่โบนัส
ครับ
ส่วนโกบอย
คู่น้องโย
จะคู่น้องอยู่ดูซิว่าผลสุดท้ายสลับกันตีแล้วสกอร์ใครจะออกมาดีกว่ากัน
ครับผม
คนนั้นเป็นแชมป์รับของรางวัลไปเลยไป
ลุย
พี่แท่งขาไหวใช่ไหมคะ ไหวใช่ไหมคะ
เนาะ หน้าต่อจากนี้ไปครับทุกใบครับทุกผู้มีเกียรติไปอยู่วัดเยอะเกินเดี๋ยวนี้กูพูดเหมือนมัคคทายกเลยเวน พาฮะเสิร์ฟโดยคนศักดิ์สิทธิ์แท่งทองฮะ
เอาละครับ ตีกอล์ฟกันไหมนะครับ
เดี๋ยว
challenge หลุมเดียวฮะชนะรับรางวัลไปเลย ไปออกด้วย driver พา
ไม่ต้องเกรงนะคะ
ขอเสียงกระเส่าหน่อยพี่แท่งค่ะ
โอ้เสียง
พี่แท่งขาไม่ต้องเกรงนะคะ
หัวแตกชิบเป่ง
<laughs> ตู
โอ้
มโอ้ย
ย
โอ้ยมือไม้อ่อนเลยหลุดไปหมดเลยครับเนี่ยเอาแล้วครับ
ได้แล้วได้แล้ว
โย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 
ไม่รู้ละไปแล้ว
โกบอยสู้สู้โกบอยสู้ตายโกบอยไหวลายสู้ตายสู้สู้
อยู่ที่ผมยังไงพี่
เราจะไปเชียร์เขาทำไมล่ะเราต้องแช่งเขา
พี่ไทเฟิร์สนะคะ
เราต้องแช่งเขา
นิ่งๆค่ะนิ่งๆสวยแน่นอน
โกบอยระวังน้ำนะคะ ระวังน้ำนะคะ
อุ้ยตั้งทีสูงระวังรอดลูกนะ
นิ่งๆค่ะ อุ๊ยไม่ค่ะ
แวบแล้ว
อุ๊ยไม่ค่ะ
แวบแล้ว
ไป
โอ้ย
เฮ้ยทนแรงกดดันไม่ไหวเว้ยเจอเมาส์เวท
เฮียอะไรตีตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กหูอยู่เลย
เอาไปเลย
เฮ
อยู่ไปตีต่อเลยอยู่
พี่ยูรินต่อพี่ยูรินต่อ
คิดถึงทุกคน
้ย ใจเย็นๆมันมีของ
จากทีมผู้ชายเด้งไปแค่ทีมผู้หญิงอ่ะ
ไอ้สิบปหลุมตีกูไม่เคยชักเลยเจอไอ้พวกนี้จะเดินเสียงกระเสา
ไม่คือมัน
เอาละครับโกบอยนะฮะช็อตหนึ่ง ทนแรงนะฮะเสียดทานไม่ไหวสาวๆเชียร์นะครับเฮ้ยจะเข้าป่าหรือเปล่ายังไม่รู้เลยอ่ะเข้าป่าหรือเปล่ายังไม่รู้เลยอ่ะ
เอาถ้างั้นให้น้องก่อนให้น้องก่อน
เอาแล้วอุ้ยเราได้เปรียบเราได้เปรียบ
พี่แท่งขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะหนูได้กระเป๋าใหม่แล้วตาของผู้ชนะเหรอ
ยังดิเพิ่งช็อตแรกเองจะชนะตรงไหนล่ะ
เพิ่งได้เอง
เดี๋ยวนะมันดีใจออกกล้องนอกหน้านอกตานะช็อตแรกคุณ
เฮ้ยอยู่เจอ เฮ้ยอย่างน้อยเจออย่างน้อยเจอ
หนูบอกเลยช็อตแรกหนูไม่กลัวใครช็อตที่สองหนูสู้เต็มที่
เฮ้ยโกบอยต่อให้ช็อตหนึ่งเดี๋ยวชนกิ่งไม้มีปุ๊บแล้วตกตรงนี้อีกทีหนึ่ง
ลุยลุย
สาธุเลย
เอาละครับเลือกเป็นนะครับแฟร์เวย์วูด
โอ้ยสวยวงดีมาก
หวานเจี๊ยบ ว้าว
โอ้สวยมาก
เฮ้ยรอดไปได้ ชนต้นไม้ชนต้นไม้ตกอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวชนกิ่งไม้มีปุ๊บแล้วตกตรงนี้อีกทีหนึ่ง
สาธุเลย
สวยจริงๆลูกนี้โดนดีมากเลย
เยี่ยจริง โดนดีนะ
ต้นไม้หนึ่งเรียกต้นไม้สอง
ไม่มาผิดที่โกบอยผิดที่โกบอยโอ
ต้นไม้นี้แล้วก็ไป้ที่ต้นไม้สองชนกิ่งไม้แล้วก็ตกลง
ย
อันนี้เราแข่งกี่หลุมคะ
โกบอย
ไอ้เหี้ยสอดสองขอถามแล้วแข่งกันลุงเมื่อกี้เขาบอกกติกาแบบ
ไม่ นี่เท่าไหร่แล้ว
เลย
โบเท่าไหร่แล้ว
เหลือห้าเหลือห้าผมไหมฮะผมไหมฮะ
1 2 2 อยู่นี่
มีสามนะพี่
ขึ้น3
โอ้ย
ขอไกลๆไกลๆ
ไป
เป็นหมื่นเลยนะรางวัลวันนี้
ไปโอ้โห
เฮ้ย โอ้โหลูกนี้ปรบมือจริงสวยมากฮะดรอนิดๆนะครับไปหน้าน้ำแล้วเรียบร้อยนะครับช็อต
โหสวยมากสวยมากสวยมาก
เรียบร้อยนี่คือ
3ฮะ
เรียบร้อย
ไม่สวยสวยสวยไม่ตกไม่ตก
สวยมากค่ะ
เฮ้ยสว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 ยจริงนี่สวยสวย ตัวนี้สวย
ช็อตนี้ไม่ทำให้ใครผิดหวังแน่นอน
เอาเว้ย
เอากล้องจับหน่อยดิ
น้องจับเดี๋ยว
โคตรฮาเลย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ดู สายไม่อย่างกับสนามบอล ทำไมไปอยู่ตรงนั้น
Easy ค่ะพี่
อีอุ้ย
นี่ไงคะบนหญ้านี่มีหญ้าแล้ว
น้องพี่ยาแล้ว
ฝรั่ง
นี่เขาไม่ได้ตกทรายนะไม่ได้ถือว่าตกทราย
ฝรั่งมาก easy อย่างนี้น้องตีด้วยอะไรเลข 7ได้ไหม
ตีบน
เลขเจ็ดได้มา
เลข7
ไม่
เลข 7ระวังต้อง
สุด
ระวังมันเด้งตรงนี้มัน
นั่นแหละ
ไม่เป็นไรอย่าไปกลัวอย่าไปกลัว
แล้ว
ไม่คือมันสูงนะคะคนเรามาพนันกันไหมว่า
โอ้โห ฝรั่ง
เขาจะยังไง
ขาวใช่ไหมคะใช่ค่ะ
อยู่ต้น เดียวยังมาเกี่ยวอีก
เราดู
หมดขาวเท่าไหร่คะ
ไม่น้องเอาแค่
เบาต้องขยับ
ไม่ต้องไปคิดอะไรเอาแค่ไปอยู่บนหญ้าที่เหลือเดี๋ยวพี่จัดการเองไม่ต้องไป
กลัวตีเกิน
อันนี้เขาใช้เหล็ก7นะคะซึ่งจริงๆมันไม่ควรใช้เพราะว่ามันอยู่ในทรายมันมีสิทธิ์ที่จะ
คิดอะไร เอาแค่ไปอยู่บนหญ้า
เอาเลยได้
โดน ตรงนั้นได้เพราะว่ามันเป็นทรายสูงต้องใช้แซนออกมาก่อน
บาเต็ม
เต็มเลย
แต่อันนี้คือเขาหวังว่า
ลงเต็มลงเต็มมองลูกหน้านิ่งมองลูก
จะไกล
เฮ้ย
เออลงไป
พี่บอล
โอเคถือว่าดีถือว่าทำดี
ขึ้นไปนิดเดียว ดูดิฮะไปประมาณ15 ก้าว
ลุ้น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 
ขึ้นไปแล้ว
ลุ้นลุ้นลุ้น
อันนี้พี่หนูขอออนเลยช็อตสาม
โอ้ยไม่ได้ไกลเกิน
ข้ามน้ำไปตกใช่ไหมคะ
ไกลมาก
เดี๋ยวนะฉันเชื่อได้ว่าถุงกอล์ฟเนี่ยมันทำให้พวกเธอเนี่ยออกนิสัยสันดานของเธอออกมาได้
จริงจังเลยไม่ได้มันคือการแข่งขันเราจะไม่ยอม
ไม่ยอมอีกไม่ยอมอีกไม่ยอมเว้ย
โอ้ช็อตนี้ยากมากนะ
ต้องวางก่อนนะ
ใช่มันอยู่ก้ำกึ่งมากไอ้น้ำเนี่ยมัน200 พอดี
ไม่เดี๋ยวพี่แท่งตีซ้ายก็ได้นะให้มันข้ามไปอ่ะให้น้องจะได้เล่นง่าย หน้าทรายอ่ะเป็นหลัก200ไอ้หลักร้อยเห็นปะล่ะ
ใช่ค่ะ
ฝั่งไหนใกล้ใกล้เรากว่าฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวา
เราต้องเล็งข้ามสะพานไปค่ะ
ใช่ป่ะมันจะมีพื้นที่
วัดดวงเลยถูกไหมฮะ
เฮ้ยได้เฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้โห
เฮ้ย
ไม่ใช่
โอ้ย
สวยมาก
ไม่สวยแล้ว
ไปไหนอ่ะไม่สวยแล้วบานตกน้ำแล้ว
ไปไหนอ่ะ มีสิทธิ์อยู่นะ
อยู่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 
อยู่ในน้ำค่ะ
สีสัวสีสัว
อยู่ในน้ำหรือเปล่า
ลูกนี้ไม่รับปากเลยครับว่าจะอยู่หรือเปล่า
ใจเราอยู่ลูกอยู่
งั้นเดี๋ยวไปดูลูก 3 ของโกบอยก่อน
ไปเราวางแผนตีคุณตีข้ามน้ำได้ไหมต้องถามว่าขอสาม
ข้ามน้ำให้หนูตีข้ามน้ำเหรอ อันนี้คือว่าระยะเท่าไหร่ต้องถามแคดดี้
เดี๋ยวเราต้องดูแล้ว180
แต่แค่ข้ามน้ำก็เท่าไหร่แล้ว
ข้ามน้ำหนูตีไปสัก100ก็โอเคแล้ว
เอ้ยงั้นข้ามได้
ข้ามไปแล้วเดี๋ยวไปตีให้ข้ามไปก่อนก็ได้
สู้สู้ให้ยูริระวังน้ำซ้ายน้ำขวาน้ำหน้าน้ำหลังนะพี่
ไม่ได้แช่งใช่ไหมอ่ะ
เอาละครับดูลูกนี้ครับสวย เย้
ไม่เป็นไรไปดูอีกทีไม่แน่
ไม่โบยังชึกตกน้ำได้เหมือนกันเพราะว่ายังอยู่ฝั่งนี้
เอาเว้ยเราเมื่อกี้ตี4เสีย5เราต้องขึ้น6บังคับให้โกบอยต้องตี on โกบอยต้องตี on
แต่ว่าโกบอยทำได้อยู่แล้ว
ได้ค่ะเพราะว่าเมื่อกี้โกบอยได้ยังชึกพุทพัดพุทพัดอยู่เลยไอ้เหี้ยเอ้ย
โกบอยและยูตอนนี้กำลังจะขึ้นนะฮะช็อตที่6
มันเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้มันเกิดอะไร
เมื่อกี้คือใจสั่นค่ะ
ใจสั่น
เพราะว่าผวาเมื่อกี้พี่แท่งเดินมา
พี่แท่งอะไรวะพี่แท่ง
คือถ้าเมื่อกี้ไม่เดินมาคือแบบน่าจะไปไกลอยู่
ใช่ไหม
ใช่เดินแล้วใจสั่นเลยก็เลยต้องหยุดอุ้ยหยุดเลยหยุด
นี่จะไม่เกรงใจแล้วกูไปตีกอผักบุ้งแล้วชิบหาย
ได้ผลได้ผล
ได้ผลเหรอพี่สุดยอด strategy นี้ปัง
ไปโอ้โหสวยมาก
สวยว่ะ
โอ้สวย
ไปแล้วครับ ทีมโกบอย on แล้วครับข้างธง
ข้างธงข้างธงลุยลุยลุย
มาดูลูกนี้
ไม่กดดันไม่กดดัน
สำคัญที่สุดในเกมนี้เลยนะ
ใช่
เขาต้องข้ามน้ำ
อ๋อเขาต้องข้ามน้ำแล้วถ้าเกิดเขาไม่ข้ามมา
เขาเหมือนน้องยูแล้วยูเขาต้องข้ามน้ำเหมือนกันแล้ว
แต่ถ้าเขาไม่ข้ามน้ำเขาต้องว่ายน้ำไปตี
เขาก็ต้องตีในน้ำ
ถ้าไม่ข้ามน้ำผมก็ต้องขึ้นช็อต6เหมือนกัน
เอา
โอเค
อะไรก็ได้น้อง50หลาเนี่ยไปให้รอดก่อนตรงนี้ ถ้าไปรอดเนี่ยโอกาสชนะ
เอาจริงๆแบบลุ้นจังเลยอ่ะ
ลุ้นด้วยจริง
ลุ้นมาก
เพราะว่าทั้งวันเนี่ยชึกมาตลอดเนี่ย
ดีนะดีนะดีวงดีวงดี
ดี
ว่าแล้ว
เฮ้ยแต่เลย
เกือบตาย ว่าแล้ว ตายไม่ได้ เกือบตาย
ลูกฮะตีออกไปแล้วมันเลียดน้ำมันขึ้นไปบนบกครับโอ้โห ทำได้ยังไง ก็ยังไงก็ตีขึ้นไปออนให้น้องพัดก่อน
ขึ้นอยู่กับพี่แท่งแล้วตอนนี้
ใช่อยู่ที่พี่แท่งละ
เกมนี้อยู่ที่พี่แล้วครับ
ไม่ใช่อยู่ที่น้องนี่แหละ
ตอนสุดท้ายใช่ตอนพัดใช่ไหม
พี่แท่งสู้ๆนะคะ สวยมากพี่
ห้า on สวยงาม
เหมือนจะชนะเลยพี่ขอมาไปแล้วครับ
เมื่อกี้ก็พูดอย่างไง
คือเขาเป็นลูกรักกรุงกวีจริงๆค่ะ
ชนะอยู่นี่ทีมแชมป์
ท่องไว้กระเป๋ากระเป๋า
กระเป๋ากระเป๋ากระเป๋า
โอเค
ถ้าเธอพัดลงนี่คือโอ้โหจบเลยนะ
จบเลยนะ
ต้องลงใช่ไหม
ไม่ต้องครับ
ไม่ต้องครับ
แต่ถ้าลงก็คือเด็ดเลย อุ้ยเอาละครับการแข่งขันบีบครับ
พี่ขอ
อีกเหรอ
ว้าว
นี่สองหลุมนะ
พัดขึ้น
สองหลุมพัดธรรมดา ไม่ต้องแรงมากพัดธรรมดา
ต้องส่งแรงๆหน่อยอ่ะ
เฮ้ยยัง
ยัง
ตอนนี้เราหกแล้วทางลอดเดียวเขาต้องลงทางลอดเดียวเขาต้องลง ลงว่าทางลอดเดียวเขาต้องลงลงว่า เฮ้ย โกบอยเซฟ8ได้
พี่เอาลงนะออกของเรา7ยังได้อยู่
กันดิเยี่ยวมาก็ไม่
ทีมโกบอยนะฮะน้องอยู่ตอนนี้นะครับนะจบที่8ถ้าพี่แท่งไม่ลงลูกนี้จะ8เท่ากัน
เสมอ
โอ้โหตื่นเต้นเลยอ่ะ
นะถ้าสมมติเสมอแล้วเราไปตีหลุมต่อ
ใช่ไปชิงหลุมต่อไป
เสมอให้หน่อยได้ไหมคะอยากตีอีก
หวานหวานหวาน
เสมอให้หน่อยได้ไหมคะ
มืดแล้วนะเห็นไหมน่ะนกกลับรังหมดแล้ว เรายังไม่กลับบ้านกันอีกเหรอโบอยากได้ใช่ไหม
อยากได้หนูก็อยากได้ค่ะ
เออมันอยากได้ทั้งคู่เลยโบ
รักน้องรักให้มันดู
จริงค่ะเสมอให้หน่อยได้ไหมคะ พี่แท่งสู้ๆนะคะ
เออมันอยากได้ทั้งคู่เลยโบ
รักน้องรักให้มันดู
จริงค่ะ
เอาละครับและผู้ชนะของเราในวันนี้ได้แก่น้องโบนัส
อิจฉามาก
เป็นไงมันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดอะไรขึ้นอยู่
ตกใจอ่ะ
ตกใจนะโอ้
รักตัวเองนะ
จริงๆ
เวลามันแข่งมันเครียดกันเนาะ
ใช่ใช่
มันเกรง
วันนี้เป็นไงสนุกไหม
สนุกมากค่ะสนามสวยมากสนามดีมากชอบ
แล้วก็มี challenge แบบนี้นะมันตื่นเต้นเนาะ
มันตื่นเต้น
ชวนหน่อยชวนใครหน่อยว่า
โบนัสรู้สึกยังไง
สนุกมากค่ะแบบโอ้โหมันมากไม่เคยตีกอล์ฟที่ไหนสนุกขนาดนี้มาก่อน
เสียลูกกอล์ฟเป็นโหลก็ไม่ว่า
ไม่ว่าเพราะซื้อมาใช้อยู่แล้ว
โอเค
ไม่ว่า 2,000 กว่าบาทค่าเบียร์กวางจะเคลียร์ด้วย แม่งกิน
โอ้ยขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับตีกอล์ฟกันไหมนะฮะติดตามมาจนถึงตอนนี้แล้วนะฮะนาทีสุดท้ายแล้ว bye bye ไปนะครับแล้วก็ถ้าอยากจะตีกอล์ฟก็กรุงกวีได้เลยตอนนี้มีโปรโมชั่นนะครับอย่างที่บอกไปแล้ว
ใช่
อาโกวอยมากของรางวัล
มา
หลังเข้ามา
หมวกจาก TaylorMade ให้จ้า เอาไปเลยหมวกใหม่ทั้งคู่ฮะแล้วก็มีลูกกอล์ฟครับผม
ลูกกอล์ฟให้น้อง
ลูกกอล์ฟครับ CC5 ฮะจาก CCK
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็อันนี้เลยกาแฟครับกาแฟดริปฮะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ลูกกอล์ฟคนละสอง
ให้
ขอบคุณ
ลูกกอล์ฟคนละสองหลอด
เขาสองลูกสองหลอด
อุ้ยขอบคุณค่ะ
เอากาแฟให้น้อง
ขอบคุณค่ะ
กินจนตาค้างเลยค่ะวันนี้
ผู้แพ้พี่แท่ง
นี่รับ นะฮะกิฟต์นะครับนะฮะด้ามจับกอล์ฟนะครับกอล์ฟไพนะครับนะ1ชุด
จากกอล์ฟไพส์ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อยากเปลี่ยนเมื่อไหร่ก็ติดต่อรายการเรามาได้เดี๋ยวส่งไปให้ครับผมนะ fitting ให้ด้วยนะครับขอบคุณนะครับก็ไปคร
ได้ค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ เยั
บวัน้นี้พวกเราไปแล้วนะครับบ๊ายบา
เย้
ยตีกอล์ฟกันไหม
บาย
ยังไม่จบครับ EP นี้นะฮะสนุกไม่พอยังได้อิ่มท้องอีกต่างหากก็บอกว่า เห็นเราถ่ายรายการเหนื่อยๆและแข่งขันกันมาก็อยากจะเลี้ยงดูเรานะครับก็จะมีอาหาร signature ของเขาอันนี้น่าจะเป็นยำคอหมูย่าง น่ากินจริงๆ
โอ้โหดูคำแต่ละคำ
นี่ดู
มันละลายในปากค่ะนุ่มมาก
นี่ เนาะมาตีกอล์ฟเนี่ยซื้อกลับไปฝากครอบครัวได้เลยนะ
ครับ
เนาะสั่งเอาไว้พอมาถึงนะฮะคุณพ่อนะฮะเวลามาตีกอล์ฟนะพ่อบ้านนะ
ใช่ค่ะ
สั่งไว้เนี่ยแม่บ้านบอกโอ้ได้ไม่กลับมา 3-4 ทุ่มยื่นให้กินเนี่ย ไปอีกสิเธอไปอีกเลยกรุงกวี
มีอารมณ์โอ้โหแบบอารมณ์ดีอารมณ์ดีอ่ะ
เธอไปอีกกรุงกวีอร่อยมากแล้วอย่าลืมนะซี่โครงหมูนะอบอร่อยมาก